ธรรมดาในบ้านสองท่านบุกขึ้น หน่วยนักหน่วยนาดิถ้าเป็นคนลายนี่ยังถือมาเนาะอันนี้คน ไฟยังบริจิตมันลวกที่เลยอายนี่อายนี่ลวกไป น้ำพ่นไว้ก็ยัง ทำนี่ อัน ในวัน น้ำเจ้ามันแตกขนาดมัน
อ๋อจ่ายเงินเป็นล้านเมื่อเลยบ่
สามหลังนี่สมบัตินี่
เงินไล่ก็ซื้อก็มู่เนี่ย
สามหลังนี่สมบัตินี่
เอาใหญ่เข้าไป
แปลว่าเห็นว่าทำท่าจะเอาไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่
เลย บ้านนี้มีคนอยู่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคนอยู่
ไม่มี
บ้านที่เกิด
เพราะว่ากลัวคนจะรู้น่ะมันไหม้เกือบทั้งหลังแล้ว
หลังนี้เป็น ก็จะให้ไปพักอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กครับเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเตรียมพื้นที่ไว้ให้แล้ว
เออ
อะไรที่ไม่มีก็แจ้งผมมา ผมจะได้ประ
เออเจ๊แต่เลยเขาก็ไปมืดบัวไข่ไปโน่ได้สั่งหรือเขาก็
ข้างล่างส่วนใหญ่อาศัยอยู่ข้างล่างนะข้างบน
เอาไปแล้วเอาไปแล้วสรุปเรื่อง เขาต้องอบอย่าง
ซักผ้ายังกลัวออกมายังไฟยังไหม้เลย
เออ
แล้วก็จะเรื่อยๆคือฟันกัน โซ่
ไอ้
โซ่ ไม่เสีย
เอาไว้ให้ตู้บ่หันนี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังดูแม่
แล้วเขาได้ยินแต่เสียงคนเอิ้นว่าไอ้เหี้ยวไอ้เหี้ยวไฟไหม้เฮียนปะบูว่าค่อยก็เอิ้นลูกค่อยแล้วอีนางมึงเอาบ่ห้ามลงมาได้แม่เอาบ่ลาลงมาหาหน้าบ่ได้เตอกระยามานี่มานี่หรือค่อยก็บอกเออ
เออ
ได้แต่ล้าน ลงมาแล้วค่อยก็อุ้มล้านล้านนี่เลยแหละบ่ได้เตอ
บ่ได้เตอ
นี่ได้แต่
ได้แต่สุดคาคิง
ค่ะ
แล้วเสียหายไอ้ที่ว่ามีอย่างทรัพย์สินที่เอาเสียหายหลาย
เงินน่ะก็เงินก็ทองหั่นแหละทองลูกหั่นแหละ
ทองหลายบ่ได้แม่ จักบาท
ทองอัน5 บาท
เงินเด้
เงินว่างอันล้านนี่แล้ว
เงินล้านนึงเลยบ่ได้จักบาทเลยบ่
บ่ได้ค่ะ
มอดไปกับกองเพลิงเลย
ได้แต่ค่าตัวอันที่กระเป๋าอันไปตลาดหั่นแหละ
จักอ๋อที่เหลือนะ
ค่ะ
เงินประมาณล้านนึง
จ้ะ
ใส่ตู้
อยู่ถึงพุ่น
โอ้ใหม่ไปกับตู้เลย
ค่ะทำไมตัว
บ่ได้ไปฝากธนาคารเนาะ
บ่